สวัสดีค่ะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งซื้อช่อง TikTok จากทางร้านมดไปนะคะ แล้วมาเห็นช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่สวยมากๆเลยนะคะ มีช่องมาแนะนำนะคะ ไปดูการใช้งานและราคาของเขาเลยค่ะ ช่องนี้นะคะที่มดบอกไปเมื่อกี้คนติดตามนะคะ 9,300 กว่า แล้วก็หัวใจนะคะ กดถูกใจนะคะ 200,000 กว่าคน เป็นช่องที่เกี่ยวกับการรีวิวของใช้และก็จะมีแนวหนังสือข้อสอบความรู้นะคะ เอาไปทำนะคะช่องนายหน้าได้ง่ายๆนะคะ ผูกตะกร้าขายของได้ง่ายๆ TikTok Shop TikTok Presenter ของเขานะคะ Creator ของเขานะคะ ดีมากๆ เยอะมากๆนะคะ ดูสิรับค่าคอมค่าคอมมิชชั่นพิเศษจากวิดีโอได้ สามารถลงชื่อใช้ ลงชื่อถอนเงินได้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขานะคะ ว่าช่องนี้นะคะ คนติดตามนะคะ คนไทยผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ช่องนี้นะคะ สามารถไลฟ์สดได้ค่ะ เพื่อนๆอ้าวนี่นะคะ คลิปนะคะแต่ละคลิปของเขานะคะสวย
เรากังวลอนาคตเยอะไปหรือเปล่า
ทุกครั้งที่มีการประกาศ
การเข้าถึงดี คอมเมนต์เยอะมาก ไปดูวิธีการนะคะ ไลฟ์สดของเขานะคะ ว่าช่องนี้ไลฟ์สดได้ไหม มดกดให้ดูนะคะ นี่นะ ช่องนี้ไลฟ์สดได้นะคะ เป็นช่องที่พร้อมไลฟ์นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปปั้นเริ่มจากศูนย์นะคะ ไปดูนะคะช่องนี้นะคะ ยอดการดูนะคะ บวกเยอะมากๆ ยอดคนติดตาม ยอดกดหัวใจนะคะ active ดีมากๆเลยนะคะ ไปดูนะคะ ส่วนข้างในของเขาดูค่ะ ภาพรวมนะคะ การเข้าดูความเห็นถูกใจดีมากๆนะคะ และก็คลิปยอดนิยมของเขานะคะ นี่เลยค่ะ สวยปะล่ะ เพศนะคะที่ติดตามเยอะนะคะ ผู้หญิงติดตามเยอะนะคะ ผู้ชายก็รองลงมานะ ผู้หญิง 73% นะคะ ในส่วนนี้นะ เป็นคนที่อายุพร้อมซื้อมากๆเลย อายุตั้งแต่ 18 ถึง 44 นะคะ ช่วงที่เยอะที่สุดก็ 24 อ่ะ 24 34 35 36 นะคะ สวยมาก สวยมากๆจริงๆนะคะ ช่องนี้ และก็ คนติดตามนะคะ คนไทยนะคะ 93% โดยทั่วไปนะคะ สามารถเอาวัดเริ่มต้นที่ 70% ก็ถือว่าคนไทยเยอะแล้วนะ อันนี้ 93% นะคะ ปังมาก ช่องนี้นะคะ สามารถไลฟ์สดได้ และก็โปรโมทพร้อมใช้งานค่ะ ไปดูนะคะ ตรงโปรโมทนะคะ ว่าโอเคไหม ดูที่โปรโมทกันค่ะ นี่นะคะช่องนะคะ พร้อมนะคะ ให้คุณโปรโมทนะคะ มีการแนะนำคลิปโปรโมทเท่าไหร่ ยังไงการเข้าถึงเท่าไหร่ นี่ค่ะ แนะนำการโปรโมทนะคะ ติดตะกร้าได้นะคะ ลงชื่อใช้ได้ ถอนเงินได้นะคะ แนะนำช่องนี้นะคะสำหรับใครที่มองหาช่องนะคะ ไปทำนายหน้า TikTok นะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ลดนะคะ ราคานะคะ 10% นะคะสำหรับราคาเดิมนะคะ ใครที่หาช่องดีๆ สวยๆ การใช้งานดีและพร้อมใช้งานเลยนะคะ แนะนำช่องนี้นะคะ ไว้ทำรีวิวนะคะ ติดตะกร้าป้ายยาสวยๆค่ะ